สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ยดูแก้มบุ๋ม อ๋อวันนี้เปลี่ยนที่อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ใหญ่กับแม่ว่าจะพาพลายโค้กไปสปาเล็บที่โรงพยาบาลช้างนะคะ นี่พลายโค้กไปเสริมรอหน่อย เล็บยาวแล้วต้องไปตัดเล็บแล้วนะคะพลายโค้ก โยนวะ แกหมูมาขับรถเดี๋ยวจะขี่เอง ฮะ สวัสดีหรือยังนี่ ฮะ ไปแล้วพาพลายโค้กไปสปาเล็บนะคะ นี่เล็บยาวแล้ว เวลาเดินมันจะลำบากนะคะ ถ้าช้างเล็บยาวนี้ ต้องไปตัดเล็บให้สั้นก่อน เสริมรอนะคะพลายโค้กเสริมรอ โอ้แค่สองเชือกนี้ก็เต็มทางแล้วนะคะนี่ ต่อนะต่อนะคะโอ้ยเด็กๆอิจฉาเด็กๆจังเลย ถ้าแม่ควาน ขับซาเล้งมานี่จะให้น้องปั๊มมี่นี่แหละจะขับซาเล้งนี่ โอ้ย คุณปู่ของเราก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ปู่ว่าเขาเดินไปไหนกันอีกเนาะเขาว่าพาไปด้วยหน่อยเขาว่า อากาศก็ ไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะคะลมแรงลมแรงอากาศดีมากเลยวันนี้ เดี๋ยวอย่างเดียวที่ลมแรงไปหน่อย ลมหนาวมาแล้วข้าวก็บางเจ้าก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะนี่อันนี้จะเป็นนาของพ่อควานนะคะนี่พ่อควานโอ๊ตนะคะนี่ การขี่ช้างนี้ก็มีการควบคุมดูแลของควานนะคะของควานโอ๊ตนะคะ ดูแล เพื่อความปลอดภัยนะคะไม่ได้ปล่อยให้เด็กๆอยู่กันแค่สองคนนะคะ ควานก็จะคุมอยู่ข้างล่างนะคะอยู่ข้างล่าง เล็บยาวแล้วพายโค้กเล็บยาวมากเลยนะคะเวลาเดินในคอนกรีตอย่างนี้ มันจะมีเสียวๆหน่อยเพราะว่าเล็บนี้ก็ไปจิกที่ พื้นปูนนะคะนี่ เมื่อหลายเดือนนั้นก็พาเจ๊พลทิพย์ไปสปาเล็บนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วให้พ่อพ่อแม่แม่ FC รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาแล้ว น้องแก้มบุ๋มนี่โอ้ยใส่หมวกนี่เท่มากเลย สงสัยไม่เป็นลิซ่าแล้วมั้งนี่ <laughs> สงสัยจะเป็นสาวหล่อแล้วนะคะน้องแก้มบุ๋มนี่ เดินมาแล้วสามเชือก ให้ภาพบรรยายนะคะให้ภาพบรรยาย ช้างได้เดินออกกำลังกายบ้างเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกบ้างอารมณ์ก็จะดีนะคะ แม่วาดของเรานี้ก็ safety หน่อยเวลาไปผูกที่แปลงปลูกหญ้านะคะโอ้แม่วาดเราอยากเป็นช้างเท้าหน้ามากดู เดินนำหน้าสามีเลยนะคะนี่เป็นคนจูงสามีเป็นคนดึงสามีเลย สามีเอาทำไมสิมองไม่เห็น โค้ก โค้กวันนี้ได้ไปเสริมหล่อแล้วพลายโค้กเล็บยาวมากเลยพลายโค้กนี่ ระวังอยู่ข้างบนระวังอะแม่กอดอะเพาะเด้อ ไม่สน เปลี่ยนกันขี่ได้ไหมเปลี่ยนกันขี่ได้ไหม แม่แม่พ่อพ่อ FC ชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมคะนี่สวยงามมากเลย เสียงแก้มบุ๋มเฮือเฮือเฮือไล่ช้างนะคะเฮือเฮืออยู่ ไล่ช้างยังไงให้ช้างแวะกินหญ้า <laughs> เอ้ยสวยจริงๆนะคะแม่แม่ FC สวยงามมาก วันนี้เอาความสุข เล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราตลอดมา ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย ที่คอมเมนต์มาให้นะคะ โอ้ยสวยงามจริงๆ อยากจะขี่ช้างจังเลยแต่ไม่มีคนขับรถให้น้องปั๊มมี่ขับรถสองล้อไม่เป็นขับเป็นแต่รถซาเล้งนะคะน้องปั๊มมี่ ดีใจดีใจกับช้างนะคะได้เดินออกสู่โลกภายนอกบ้าง อยู่แต่โรงช้างอย่างเดียวนี้ก็ ยังไงล่ะอึดอัดแทนช้างช้างก็อึดอัดขนาดเราแบบว่าเมื่อคิดเหมือนคนเราก็ได้นะคะ ถ้าพ่อแม่ขังไว้แต่ในบ้านไม่พาไปเที่ยวไม่พาไปออกข้างนอกก็จะหงุดหงิดนะคะเบื่อ ช้างก็เปรียบเสมือนคนนะคะเขาก็มี ยังไงล่ะมีจิตใจเหมือนกัน รอวันและเวลาที่ให้ควานออกพาออกเดินนะคะนี่ ได้ออกเดินวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะดีกว่าผูกไว้แต่ในโรงช้างอย่างเดียว ช่วงนี้ยิ่ง เข้าสู่หน้าหนาวแล้วช้างก็จะเป็น จะไม่สบายเยอะนะคะ โรคท้องอืดบ้าง ส่วนใหญ่นี้อาการช้างโรคท้องอืดนี้จะมาแรงมากเลยนะคะ โรคท้องอืดโรคท้องเสียอย่างนี้ โรคท้องอืดนี้ก็รู้สึกว่าจะล้มไปหลายเชือกแล้วนะคะกินแบบว่า อาหาร ไม่เปลี่ยนไม่สับเปลี่ยนอาหารกันนะคะ นี่ช้างได้เดินออกกำลังกายบ้างเดินไปนู่นไปนี่บ้าง ได้มีการแบบว่าผ่อนคลายนะคะ ระบบขับถ่ายก็จะดีระบบลำไส้ก็จะดีสำหรับในตัวช้างนะคะเขาเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตพูดไม่ได้นะคะนอกจาก ควานจะพาออกเดินนะคะนี่เขาเจ็บปวดตรงไหนเราก็ไม่รู้ นอกจากเราจะเป็นคนสังเกตเท่านั้นนะคะนี่ เดี๋ยวคอยดูขึ้นขี่ช้างไปเถอะเดี๋ยวแม่จะกอดพ่อ
แล้วไงอ๋อ
จะลงมาทันไหมถ้าแม่กอดพ่อนะเอา
ลงไปทำไม
แก้มบุ๋มคิดผิดแล้ว คิดผิดแล้วครับ
ถ้าผมรุ่นใหญ่อะคะ
เออ
สรุปที่หลบไปได้ค่ะ
ระวังตกช้างนะครับ ก็เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะการย่ำเท้าแต่ละก้าวนี้ กระทบกับพื้นดินนี้เสียงดังมากเลยนะคะจิบจับจิบจับจิบจับ ต้องมีความสามัคคีกันเท่านั้นนะคะช้างสามเชือกถึงจะไปด้วยกันได้โอ้ดูแม่วาดดีใจแล้วดีใจแล้ว แสดงอาการดีใจนะคะแม่วาดของเรานี่ต้อง safety หน่อยมาผูกไว้ที่แปลงปลูกหญ้านี้ต้อง ใส่ปลอกขาก็คือใส่ ผูกสองขานะคะสำหรับแม่วาด ไปดูแม่จะกอดพ่อให้ดู
ถ้าผมรุ่นใหญ่อะค่ะ
เออ
อยากจะหลบให้หลบไหนได้เลย
เออ
เพราะผมรุ่นใหญ่อะค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าผมจะรุ่นใหญ่ขนาดไหน
เออ คอยดูคอยดูพี่ใหญ่จะพาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำมาแล้วพี่ใหญ่อาบน้ำกินน้ำมาจากที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องลงนะคะ วันนี้ไม่ต้องลง จะไปทางนู้นโบ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะ น้องแก้มบุ๋ม ได้อีกไม่นานน้องแก้มบุ๋มก็จะไปอยู่ชลบุรีแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ชลบุรีแล้ว สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็ได้ไปชลบุรีแล้วค่ะ อยู่ทำไมคะ